ผมพูดถึง Riot ไปแล้วเนาะ ในคลิปก่อนๆ Nightmare Hand Saren 2 Ritual Fusion นี่ แล้วก็ Arsenal Organization อันนี้คือ Quick Play Spell Nightmare Hand คุณสามารถใช้ เอฟเฟกต์ 1 และ 2 ของการ์ดชื่อเนี่ยได้ 1 ครั้งต่อ turn ครับ and only once that turn ก็คือ ใน 1 turn อะเราใช้ใบนี้ได้แค่ใบเดียว แถมต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งด้วย แล้วเทคแต่ละอันก็เป็น 1 ครั้งต่อ turn เช่นเดียวกันครับ ส่ง Illusion Monster 1 ตัวจาก deck ลงสุสาน โอเค คือเป็น Foolish Burial ของพวก Illusion เนาะ แล้วก็เทค2ในตอนช่วง Main Phase ถ้าเกิดว่าคุณ control level 5หรือว่าสูงกว่า Illusion Monster คุณสามารถ banish การ์ดใบนี้จากสุสาน จากนั้น target monster 1 ตัวที่ฝั่งตรงข้ามมีอยู่ในสุสานเขา Special Summon ไอตัวนั้นออกมาบน field คุณ แต่ว่า banish หลังจากที่อันเนี้ยเนาะจบ end phase ครับ end phase of the next turn โอเค end phase ของ turn ต่อไป หลักๆน่าจะเอามาส่งเนาะ Illusion เหรอ Illusion มันมีตัว Nightmare Apprentice ใช่ไหม เออเดี๋ยวนะ เอลเซเต้ร่างนี้ก็เป็น Illusion ถ้าเป็นนี้ถูกส่งลงสุสานในฐานะ Synchro Material โอเค มันไม่มีอะไรเนาะ มีใบนี้ใช่ปะYou can special summon this card from hand by discard one card. If this card is normal or special summon, you can add illusion จาก deck ขึ้นมือ เอ๊ะ อันนี้ไม่มีเทคลงหลุมแฮะ อันนี้เหรอ อันนี้คือสามารถที่จะใช้อะไรสักอย่างชุบได้ใช่ไหม อันนี้โดดจากมือได้ พวก Illusion ผมไม่ชัวร์เลยอะว่าแบบมันจะอะไรยังไงกันได้บ้าง มันจะมีอะไรที่แบบชุบมอน Illusion จากหลุมได้บ้างอะ โอ้ Master Tau ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานคุณสามารถ target Illusion Monster หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของคุณ Special Summon ออกมาในสภาพตั้งกัน แต่ว่าจะไม่สามารถที่จะ spe จากสุสานได้ตลอดทั้ง turn นี้ยกเว้น Illusion Monster อ๋อ ก็น่าจะอย่างนี้ได้เนาะก็คือเปิดด้วย Nightmare Apprentice แล้วอะไรสักอย่าง แล้วแบบ ถ้าเกิดว่ามีมอน Illusion ในหลุมแล้วแบบอยากชุบตัวนั้น แบบอยากชุบไอ้ตัวเนี้ยเดียเบลเซก็ นี่เนาะ กดไอ้ใบนี้ถม ไอ้นี่ ไอ้นี่เก็บเดียเบลเซมาสเปรย์มา เออก็ได้แฮะแต่มันน่าจะทำได้อยู่แล้วหรือเปล่า ใบนี้อนาคตโคตรเก่งแต่ไม่ใช่ตอนนี้มีของคิเมร่าที่ดีๆอ่ะมี negate คิเมร่าอ๋อมันจะมี ตัว ลาเมียตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวไอ้มิเรอร์ซอส เออ ตัวนี้ก็คือ negate ได้ใช่ปะ นี่ก็ negate เป็น Activate Card or Effect that target card ที่คุณ control เมื่อฝั่งตรงข้าม Activate Monster Effect โอเค พวกนี้ก็ดี อันนี้เหรอ อันนี้ผมสงสัย ถ้าการ์ดใบนี้ Battle Monster ฝั่งตรง เอ้ย ทั้งสองฝั่งไม่สามารถที่จะ ถูกทำลายจาก Battle โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนี่หว่า แต่นั่นแหละเนาะ มี potential ที่จะเก่งใช่ปะ เป็น Foolish Burial ของIllusion ชุบมอนฝั่งตรงข้ามได้ด้วย โอเค เราไปต่อมา Saren the Chainbound Dragon Level 7 มังกร Synchro Tuner เป็น Synchro Tuner ด้วยนะ เล่นกับ Killer June ได้ใช่ปะ แล้วก็ตี 2008 Defense 2001 ใช้ Tuner 1ตัวบวกกับ Synchro Monster 1ตัวขึ้นไป โอเค แสดงว่าต้องทำ Synchro ตัวอื่นมาก่อน แล้วค่อยขึ้นตัวนี้ ซึ่งก็น่าจะไม่ยากKiller June น่าจะทำได้ คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์2ของการ์ดชื่อนี้ได้แค่1ครั้งต่อ turn effect 1บอกว่า if this card you control would be used as synchro material ถ้าเกิดว่ามันจะถูกใช้เป็น synchro material คุณสามารถ treat ไอ้ตัวนี้เป็นมอนที่ไม่ใช่ tuner ได้ โอเค เทค2เมื่อมีการ์ดหรือ effect activate in response to the activation of a card or effect ก็คือ ต้องมีใบหนึ่ง chain ก่อน แล้วมีอีกใบหนึ่ง chain ตามมา คุณจะกดเทคอันนี้ได้ว่า Quick Effect เลือก activate อย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่าง 1 negate effect แล้วทำลายไอ้ตัวการ์ดใบนั้น ที่ chain ตามหลังไอ้เนี่ยเนาะ chain ตามหลังอะไรบางอย่าง 2 negate the effect of the card that was respond to and if you do destroy it อันนี้ถ้าเกิดว่าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือ สมมุติ ฝั่งตรงข้ามมี chain หนึ่งแล้วแบบมีการ chain block ด้วย chain สองเนาะ เอาเคสไหนดี เคสตัวอย่าง อ๋อ อันมิซึรุกิแล้วกัน เนาะมิซึรุกิ ฝั่งตรงข้ามโดดมุราคุโมะมา แล้วมีการ sac ฮาบาคิริหรือว่าฟุซุโนะมิทามะลงหลุม ในตอน Ritual Summon ไปด้วย chain หนึ่งมุราคุโมะ ระเบิดบอร์ด chain สอง ฮาบาคิริก็ได้อะฮาบาคิริจะ search ไอ้ใบเนี่ย มันสามารถที่จะ กดเทคอันนี้ แล้วแบบ เนข้าม chain อะเออปกติเวลาจะเนมันจะเนไอ chain อันล่าสุดเนาะแต่อันนี้คือเนข้ามไป อันนี้ได้ครับมันมี โมคุโมะฮาบาคิริแล้วต่อด้วยอันนี้ อันนี้สามารถที่จะข้ามไปเนมัวคุโมะได้ เออคือมองข้ามฮาบาคิริไปเลยอะไรแบบนั้นถ้าเกิดว่ากดเทคก้อนนี้ อันนี้คือที่ผมเข้าใจนะ ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเข้าใจถูกไหม แต่ถ้าทำแบบนั้นได้ก็โอ้ ว้าว ดูเก่งดีนะ คือเป็น omni negate ที่แบบมันอันเนี้ย แอบใช้งานยากนิดหนึ่งคือมันต้องเป็น chain สองขึ้นไปอะไรแบบนี้แต่ว่าเออ การที่มันเนข้าม chain ได้แบบเนี้ยมันไม่ได้แย่เลยอะ ครับแต่เสียดายทำยากไปหน่อย มันต้อง synchro อะไรบางอย่างมาก่อน แล้วค่อยบวกกับ tuner ซึ่งก็น่าจะมีแค่คิลเลอร์จูนหรือเปล่า ที่ทำได้ง่ายๆในตอนนี้ เออแต่จริงๆ deck อื่นก็ทำได้ไม่ยากหรอก เออแต่แบบ ภาพมันชัดในคิลเลอร์จูนมากกว่า นะ เออแต่เป็นใบที่ไม่ได้แย่เลยครับ เป็นเลเวล7ด้วยเนาะ แล้วก็อันต่อมา End of the World Ruler เลเวล10ธาตุมืดเผ่าปีศาจเป็น Ritual ตี 3,000 Defense 2,900 คุณสามารถ Ritual Summon ไอตัวนี้ด้วยผลของ End of the World โอเค คุณสามารถใช้เทค2กับ 3 ของการ์ดชื่อนี้ได้แค่1ครั้งต่อ turn เทคหนึ่งบอกว่าตัวนี้จะ treat ตัวเองเป็น Demise King of Armageddon ในขณะที่อยู่บนมือหรือว่าบน field ในหลุมไม่นับเนาะใน deck ก็ไม่นับ Demise King of Armageddon ไอ้นี่ โอเค โอเค แล้วเทคสองคุณสามารถโชว์ตัวการ์ดใบนี้จากมือคุณ จ่าย 2,000 จากนั้น banish Ritual Spell จาก deck ได้1ใบ Apply that card activation effect that Ritual Summon a monster อันนี้คือ Verte Anaconda ของไอตัวนั้นปะ <laughs> ของไอตัวมอน Ritual ปะ โอ้ มันคล้ายๆ Verte Anaconda เลย เทค3คุณสามารถจ่าย2,000ทำลายการ์ดใบอื่นทุกใบบน field เท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วตัวนี้ได้พลังโจมตี2,900ตัวเก่ามันได้บวก stat ไหม ไม่เนาะมันจ่าย2,000แล้วก็เบิดอย่างเดียว เท่ากับว่าไอ้ตัวเนี้ยจะกลายเป็น5,900ครับ ระเบิดบอร์ดแล้วกลายเป็น5,900แล้วคุณก็ตีปิดเกมด้วยเทคนี้ได้ แต่เทคที่น่ากลัวคือไอ้ก้อนนี้ ไอ้ก้อนนี้ก็คือ Verte Anaconda ของ พวก มอนพิธีกรรมอะเนาะ ขอดูเทค End of the World ก่อน การใบนี้ Ritual Summon Green Queen of Oblivion or King of ไอ้นั่นเนาะ Armageddon ไอ Demise เนี่ย You must also tribute summon tribute monster from your hand or field ให้เวล ตรงกันกับตัวที่จะ Ritual Summon ออกมา มันเลเวลเท่าไหร่นะ10โอเคคือเล่นกับตัวเองอ่ะมันไม่ได้ ในมุมผมนะมันดูไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้น ในแง่ของการที่แบบเล่นเล่นในธีมตัวเอง แต่ความน่ากลัวคือมัน ก๊อปเทคเวท Ritual อะไรก็ได้นี่แหละ คนน่าจะเอาไปเล่นแบบนี้กันมากกว่า คนจะเอาไป อันเนี้ย banish Mitsurugi Ritual แล้วก็กดเทคโดด มัวคุโมะ หรือว่าฮาบาคิริออกมาอะไรแบบนั้น เออคือ แต่คือ แต่คือถ้าจะ banish Mitsurugi Ritual เนาะ ถ้าเกิดว่าจะโดดจากมือก็ต้องมีมอนอันนั้นอยู่แล้วด้วย ต้องมีมอน มิซึรุกิอยู่แล้วด้วยครับ อืม คือกดเดไมแล้วต้องถือแบบมัวคุโมะอยู่แล้วหรือว่าฮาบาคิริอยู่แล้วอะไรแบบนั้นนะ เออหรือว่า ถือเล็บทายตัวอื่น อืม ผมกลัวจะไปก๊อป Dark Magic Chaos Max แล้ว เอามา stun ยาวๆ โอ้ยเดี๋ยวนะโอ้ยทำไมมันขึ้นไอ้พวกนี้มาวะ ไอ้ตัวนี้เนาะ เคยเจอใน EDO Pro อยู่ คือเคยเจอเด็ก Voiceless มันทำมา stun เออ มันมีเวทพิธีกรรมของมันด้วยเนาะไอ้ตัว Chaos Form น่ะ You must also tribute monster from your hand or field เพื่อโดดไอ้ พวกมอน Chaos พวกมอนพิธีกรรม Chaos แต่ว่านั่นแหละผมเห็นภาพว่ามันจะไปกับมิซึรุกิมากกว่า เออคือ สมมุติกดฮาบาคิริเนาะกดฮาบาคิริไปฮาบาคิริโดนเนแต่เรายังมีใบนี้อยู่ เราก็กดเทคสองของมัน banish Mitsurugi Ritual แล้ว กดเทคสองของ Mitsurugi Ritual เพื่อที่จะ กระโดดฮาบาคิริจากมือแล้ว sac อากามาสะ หรือว่าซาจิก็ได้บวกกับ คุซานากิ เออ แล้วคุซานากิเก็บไอ้นี่กลับมาจากนอกเกม ใช่ไหมคุซานากิมันเก็บจากนอกเกมได้เนาะ Graveyard or Banish ใช่เก็บจากนอกเกมได้ครับ เออ เก็บมาปั๊บ กดอีกรอบหนึ่ง sac ฮาบาคิริที่เพิ่งเรียกมาเมื่อกี้ แล้วโดดมัวโคโม มันเหมือนกับเอามาเป็นใบซ้อนให้ไอ้นี้ได้ ให้พวก deck มิซึรุกิได้ประมาณนั้นแต่จำเป็นไหมไม่รู้ ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเว้นแต่ว่า พวกการ์ดมิซึรุกิมันจะโดนยิงเข้า ban list อะไรแบบนั้นนะ เออโดน limit โดนอะไรพวกนั้น อืม ก็ดูผมว่ามันน่าสนใจดีครับ เทค Verte Anaconda เนาะ อันต่อมา Nightmare Eyes Mystic Level 1ธาตุมืด Illusion Fusion ตี0 Defense 0วัตถุดิบในการฟิวชั่นก็คือ monster 2ตัวที่เผ่าต่างกัน Fiend Illusion Spellcaster ต้องเป็นเฉพาะ3เผ่านี้ด้วยเหรอ Fiend Illusion Spellcaster เนี่ย เทคหนึ่งเป็นหนึ่งครั้งต่อ turn สำหรับการ์ดชื่อนี้ เทคหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ Special Summon หรือว่า มันไป battle กับใครสักคนหนึ่ง At the end of battle phase ตอน battle phase อะ ตอนจบ battle phase คุณสามารถที่จะ equip monster หนึ่งตัวที่ฝั่งตรงข้าม control ใส่ตัวมันได้ ขโมยมาครับ On summon ก็ได้ขโมย หลังจบ battle ก็ได้ขโมย เทคสองการ์ดใบนี้จะเพิ่มพลังโจมตีเท่ากับ monster ที่ถูกสวมให้กับมัน โอเคสวมตัว4,000มามันก็กลายเป็น4,000เนาะ เหมือนกับไอ้น่าจะเหมือนกับไอ้พวก ตาพันปีเวอร์ชันเก่าๆครับ อันเนี้ยเทคสาม ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ battle กับ monster ทั้งสองฝ่ายจะไม่ถูกทำลายจาก battle โอเคเทคทั่วไปของ Illusion Your opponent monster cannot be เอ้ย cannot attack monster except this one โอเคเป็นเทคบังคับตีว่าต้องตีใส่มันเท่านั้น ใบนี้ดูเฉยๆนะ คือในแง่ของการเป็น removal ก็ไม่ได้แย่ครับ ในตอนเริ่มหลังอะเนาะโดดมากินมอน battle ก็กินมอน แต่ มันเฉยๆมากเลย <laughs> โดน SP จับออกก็จบแล้วอะ หรือว่าโดนอะไรอย่างอื่นยิงออก บากอนยิงออกอะไรสักอย่างยิงออก ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ครับ โดนเนแล้วทำลายเงี้ย ก็ตายเหมือนกัน ไอเนี่ยดูน่ากลัวกว่า ไอ End of the World Ruler เนี่ย ครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมแค่วัตถุดิบเหมือนเอามาให้ ซุปเปอร์โจ๊กหมูจริงๆ เออ นั่นแหละ อ่ะ ก่อนดูใบนี้ ใบนี้ผมว่ามี potential ครับ อันต่อมาใบสุดท้ายแล้วเนาะ Arsenal Organization Normal Trap คุณสามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์1และ2ของการ์ดชื่อเนี่ย ได้แค่1ใบต่อ turn เอ้ย1ครั้งต่อ turn แล้วคุณสามารถที่จะ activate การ์ดใบนี้ได้แค่ นั่นแหละเนาะ1ใบต่อ turn ครับ เลือกใช้เอฟเฟกต์แต่ละอย่างได้แค่1อย่างต่อ turn ด้วย หนึ่ง turn เลือกใช้ได้แค่เอฟเฟกต์เดียว เทคแรก ส่ง Equip Spell ได้สูงสุด2ชื่อ จาก deck ลงสุสาน Equip Spell สูงสุด2ชื่อเลยเหรอ แต่เป็น trap นะ แล้วก็เทค2คุณสามารถที่จะ banish การ์ดใบนี้จากหลุม target face up monster ที่คุณ control Equip 2 Equip Spell ที่ชื่อต่างกันจากมือหรือว่าสุสานของคุณใส่ไอ้ตัวนั้น แต่ว่า Battle Damage ที่ฝั่งตรงข้ามจะได้รับเนี่ย ในขณะที่สวมไอเวทสวมใส่พวกนั้นน่ะ จะลดลง ครับ Battle Damage ที่เขาได้รับจะลดลงครึ่งหนึ่ง มัน ว่าไงดี ดูใช้ยากและช้า เออดูใช้ยากและช้า คือเทคส่ง Equip Spell ลงหลุมก็ไม่ได้แย่หรอก บางใบลงหลุมไปแล้วมันได้เทคอะไรบางอย่าง เออ แล้วแบบสามารถที่จะใช้บางอย่างเก็บกลับขึ้นมาได้ด้วย ส่วนเทค2อันนี้เห็นภาพอยู่ว่า เออ ถ้าเราเล่นกับมิคังโกะเนี่ย เราสามารถที่จะ กดเทคโอฮิเมะ โยนใบนี้ที่ค้างมือเราลงหลุมไปได้ แล้ว เราก็กดเทคมันจากในหลุมในตอนที่เราจะสั่งตีด้วยมอนมิคังโกะเนาะ เอาเวทสวมใส่อะไรบางอย่างจากในหลุมของเราเนี่ย หรือจากมือเราก็ได้ มาสวมให้กับมอนมิคังโกะที่จะตีปิด แต่มันติดปัญหาตรงที่ว่า ไอ้ Battle Damage ที่ฝั่งตรงข้ามได้รับมันจะ โดนแค่ครึ่งเดียวนี่แหละ อืม ไอ้เทคก้อนนี้ทำให้รู้สึก ดาวแบบว่าแบบเออมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นใน deck มิคังโกะ แต่ไอ้นั่นอะ ไอ้ตัว มอนเอ็กซีตัวใหม่ของมิคังโกะ มันตีได้3ทีเนาะ ใช่ไหม คือต่อให้ โดนหัก damage ครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราเอา Double Edged Sword ไอ้ใบเนี่ยจากหลุมเรา คือเรามีในใบนี้ในหลุม เรากดเทคก้อนนี้ของใบนี้ เก็บไอ้ใบเนี่ยจากหลุมอะมายัดให้กับ อุซูฮิเมะ แล้วอุซูฮิเมะก็ตี3ทีอะ ต่อให้หัก damage โดน ต่อให้หัก damage ลงครึ่งหนึ่งอะยังไงฝั่งตรงข้ามก็ตายอยู่ดีปะ อุซูฮิเมะมันตี3ทีอะ ผมว่ามันก็เล่นกับมิคังโกะได้แหละมั้ง Tamago เก่งอีกแล้ว แต่ผมว่าใช้งานได้อยู่ คิดว่านะ ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหม ส่วนตัว ใจผมอะ ค่อนไปทางที่แบบมองว่ามันไม่จำเป็น แต่คือมีไว้ก็ไม่เสียหายครับ อ่ะรอดูเนาะ อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ครับ น่าจะมีเท่านี้เนาะที่มัน spoil มา เห็นว่ามันจะมีมาอีกพรุ่งนี้ก็ รอของพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ ไลออดพูดไปแล้วดากอนิตี้พูดไปแล้วโอเคน่าจะหมดแล้ว ครับ